ใต้ตาลึกและคล้ำจนคอนซีลเลอร์ไม่อาจปกปิด คุณหมอช่วยหนูทีค่ะ คุณหมอคะแก้ปัญหาใต้ตาให้หนูที หนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วค่ะ แล้วหนูก็ใกล้จะขึ้นประกวดแล้ว หน้าหนูจะหมองเพราะใต้ตาไม่ได้ ช่วยหนูทีนะคะ
ได้สิครับปัญหาเล็กแค่นี้เองผมสามารถทำได้
จริงนะคะหมอ เพราะหนูกับคอนซีลเลอร์มาเยอะมาก ยังไม่ช่วยเลย
ได้แน่นอนครับถ้ายังไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้เติมฟิลเลอร์บริเวณร่องน้ำตาหรือใต้ตาบริเวณด้านนี้เสร็จแล้วนะครับเรามาดูผลลัพธ์กันใกล้ๆทันทีนะครับหลังเติมว่าเป็นยังไงมาดูกันครับ บริเวณด้านนี้นะครับเป็นบริเวณด้านที่เติมฟิลเลอร์บริเวณร่องน้ำตาเสร็จแล้วบริเวณด้านนี้ยังไม่เติมสังเกตได้ว่าลักษณะบริเวณร่องน้ำตาฝั่งนี้นะครับดูเต็มขึ้นชัดเจนเมื่อเทียบกับด้านที่ยังไม่ได้ฉีดทำให้เห็นถึงความแตกต่างของสองด้านชัดเจนเลยนะครับด้านนี้ดูสดใส ตาด้านนี้ยังดูโทรมอยู่เลยนะครับอันนี้เป็นผลลัพธ์ทันทีนะครับผม และฟิลเลอร์ที่ผมใช้วันนี้นะครับเป็นตัวนี้ครับตัว Restylane รุ่น VitalLight นะครับเป็นฟิลเลอร์โมเลกุลเล็กละเอียดสามารถเติมเต็มได้ดีนะครับบริเวณร่องน้ำตาเกลี่ยได้เนียนแบบนี้เลยเห็นผลลัพธ์ทันทีด้วยครับ
โอ้โห คุณหมอดูเต็มขึ้นมาเลยค่ะ ขอบคุณคุณหมอเพชรมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
อยากเติมฟิลเลอร์นะคะ ต้องมาที่ฟิออร่าคลินิกกับคุณหมอเพชรนะคะ ถ้าใครอยากดวงตาดูสวย ไม่โทรมไม่หมองคล้ำ add ไลน์หรือ inbox มาได้เลยค่ะ